เค้กพร้อมยัง เค้กพร้อมยัง อ่ะไปดูสิ
เอ้าไปดูสิไป
ไอ้นี่เจ้าของวันเกิดหัวหน้า
อ๋อเจ้าของวันเกิดโทษทีโทษทีโทษที
เออเดี๋ยวให้น้องบีบดูนะ
ก็ชื่นใจเวทีแห่งนี้จัดวันเกิดมาสองคนแล้วนะฮะ
โทษที
ครับผม
ครับผมคนแรกแล้วนี่ก็น้องโอมนะฮะ
ครับผม ต่อไปก็จะเป็นวันน้องก๊อฟแล้วนะครับผม
ครับผมวันวันเกิดเหรอครับ
น้องก๊อฟวันไหนฮะ
วันตายครับ
วัน
เกิดที่
ไวไวไวเดี๋ยวไวไว
โอ้
ไหวไหวไหว
เออดี
วันนี้ได้วันนี้นอนเต็มตื่นเมื่อคืน
ครับผม
มึงคุยกับใครอ่ะ
กำลังไล่เรียงอยู่นะฮะก็
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือวันเกิดผมอีกไม่นาน
วันไหนฮะ
สิบสี่ครับสิบสี่
สิบสี่ตุลาเหรอ
มีนาครับ
โอ้โห
อะอะไร
ใครเคาะอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ฮะก็ ส่วนวันเกิดหัวหน้านะครับวันสุดท้ายแล้วเราก็จะปิดวิกเราแล้วนะครับวันที่
ครับผม
ครับผม
สิบสองตุลานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
นะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่คอย ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าผมหรือว่าศิลปิน
ครับ
ในทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผมส่วนผมตอนนี้ผมมีทุนนะครับพอมีทุนอยู่บ้างนะครับก็คอยพัฒนาหน้าเวทีนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็การแต่งตัวนะครับผมสำหรับแทบจะทุกคนเลยนะครับ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูสบายตาสะอาดตาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
บางที บางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปว่านี่นี่ยังลืมเนี่ยขึ้นมาใหม่
อ่าครับ
ไงฮะ
บางทีบางท่านถามทำไมมองข้างนอก
ครับผม
ฮะ
อ่าครับ
แล้วมองข้างในบ้างมองข้างนอกบ้าง
ฮะ
รูปเนี่ยเราอยากจะให้มองไปทั่ว
ครับ
อ๋อเหรอ
ๆครับผมไม่จริงๆแล้วไม่ได้ติดผิด
หรือหรือหรือพวกมึงเต้นติดผิด
ติดผิดติดผิด
ติดผิด
ตั้งใจตั้งใจติดอย่างนี้ฮะ
ครับผมแต่สวยนะสวย
ครับ
ใช่ให้หัวหน้า
สวยสวย
ดู
มองซ้ายมองขวา
ดูดูรูปนะกับตัวจริงนี่ผิดกันเลยนะ
ครับผม
ตัวจริงหล่อกว่าเยอะเลย
นั่นไงกูว่าแล้ว
จริง ในรูปไม่ค่อยดีเลย
และตัวจริงอ่ะ
ดีกว่า
อ้าว
อ่ะ
ฮิฮิขอบคุณนะที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องโอมนะ
ครับผม
ขอบคุณที่ท่าน
ครับผม
โอ้ยเค้กใหญ่ไปหน่อยลบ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 
เค้กครับลบลบไปลบไปลบไป
ให้ความรักกับพวกเราที่สุดนะ
เค้กเค้กใหญ่จัด
โอ้ ให้โชคดีสุขีวันเกิด
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
สิ่งประเสริฐได้
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส
จิตแจ่มใส
ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ไอโยนเขาเป็นอะไร
ให้คนรักมากมีดาดดื่น
ฮิฮิ
ทำสิ่งใด
ทำสิ่งใดจงรุ่ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เย้เย้
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันและทุกคืน ให้น้องรวยดำรงรถรัก
เออโดนแล้วโดนแล้ว
รถสัก
ให้คนรักมากมีดาบดื่น
ด้นไหนด้นไหน
อาทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น
เป็นไง
อายุยืนมีโลกมีภัย
ปอดโลก
ปลอดโรคปลอดภัย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ก็ นี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่วันเกิดมึง
<laughs> โอ้โถ
เป่าทรงเดชไอ้
โถ
ก็
เป่าไหมเนี่ยไม่ไม่ต้องเป่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า
ผมผมกลัวโคผมกลัวเป็นโควิด
อ๋อ ครับผมเพราะว่า แล้วจะแบ่งกันยังไงวะเนี่ย
อืมกินเอง
แล้วก็พี่บาสมีของขวัญมาให้ด้วย
ขอบคุณมากครับ
ข้าวสารข้าวสารหนึ่งกระสอบนะครับถ่ายรูปมา อ่า ครับผม แล้วก็ไอ้ก็มีของขวัญมาให้นะด้วยนะครับ
ครับส่วนอันนี้เป็นของขวัญนะครับให้น้องได้มีให้น้องได้มีรากฐานนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำการแสดงลิเกเราต้อง
ครับ
พิงหมอนนี้ตลอดนะครับก็ให้เป็นของขวัญน้องนะครับ
ครับ ก็ผมขอมอบให้เดี๋ยวก็ขอให้อยู่กินกันแบบข้าวแบบทุกครอบครัวเดี๋ยวผมไปแจกหมู่สามอีกนะ
ครับผม ครับผม มีมีของขวัญอีกเหรอครับ
มีมี
โหดีมาก
ของฝันทุกคนเลยเออ
อ๋ออันอ่าไม่ต้องอันนี้ของผมผมเพิ่งซื้อมาผมยังไม่ได้ใส่เลย
ถือไว้โอ๊ต
อ่าครับ
เป็นของฝันนะ แล้วก็
อ่าโอ้โหได้หลายอย่างเลยนะครับ
โอ้หลายอย่างครับ
ได้หลายอย่างเลยนะครับขอบคุณอย่างสูง
ครับผม
ครับผมโอ้โห
แล้วก็พัดลมอีกหนึ่งตัวฮะ
โอ้โหของขวัญจากพี่ๆน้องๆ
ครับผม
ในคณะนะครับโหวันนี้ปีนี้น้องโอมปังมากนะครับ ครับผม
ปังฮะ
ก็ดีใจนะครับอ่ะน้องโอมเดี๋ยวกล่าวขอบคุณเขาหน่อย
โอ้โหเฮียเมื่อไหร่จะได้วางเนี่ย ขอบคุณอีกไอชิบหาย
ขอบพระคุณนะครับที่มาอวยพรวันเกิด แน่แน่พอพอชอบพอชอบ
เออ พ่อบอก พ่อพูดพ่อบอกผมไม่ชอบคำวันนี้ไม่ไม่เพราะไม่เพราะ
อ๋อคุณ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเป่าเป่าเค้ก
โอ้โห
เป่าเป่าให้ดับเป่าให้ดับ อืม โอ้เหมือนเค้กบูดเลยเอาใหม่เอาใหม่เป่ายังไม่ดับ
อ่ะครับผมก็กล่าวขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องโอมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็น่าจะมีความภาคภูมิใจนะครับสำหรับน้องโอมนะครับผม
รักกันจริงเหรอ
ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ แล้วจะเอาอะไรอ่ะ แล้วส่งมือมันเหมือนจะเอาไมค์เหมือนจะพูดอะไร นะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงไม่อยากพกเมียมาเลยนะครับ อะไรนะ
อะไรแม่ ไม่เอาไม่เอาเก็บใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเลย
เชื่อ
อันนะครับตอนนี้วันนี้ก็ล่วงเลยเวลามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเพลงนี้ขออนุญาตเป็นเพลงสุดท้ายแล้วกันนะครับ
ครับผม ไปนั่งนู่นไปแม่เร็ว
อะไรคุณแม่ ไม่อยากพกเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ
พี่บาสเขาขอมาจัดให้หน่อย
จะให้กับแม่ไม้แล้วก็ไม่สนุก
ปวด ขอให้สองร้อยอ่ะ
เมียตาโลกเป็นไฟตอนนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบที่รำคาญ เอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยไม่อยากให้นอนอยู่บ้าน
ฮิฮิ
กวนรำคาญกวนแล้วรำคาญที่กวนใจ
เมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเธอก็สะกิดเอาไว้
โอ้ยแก้วดื่มแล้ว โอ้ มึงมามึงมา
ต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา
อ่ะ ขอ ขอขอ
ไม่อยากเอาเมียมา
ขอน้องโยนกับพี่บาสหน่อยครับ
เอ้ยงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้อย่าให้น้องโยนน้องบาสใส่กันก่อนครับ มา อ่ะ
ขอกลับก่อนเพื่อนเออ
เพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเบียบนยิงเยงเมียบนยิงเยงว่าง่วงนอน เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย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 อรชรมาอรชรมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอรชรมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เออ
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่อยากพกเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้าน
แม่คุณเฮ้ย หมดเลยเหรอ
มาแล้วรำคาญ
ฮะ เอาด้วยเหรอมา
มาแล้วรำคาญก็กวนใจ
เออกอล์ฟเอา
พอยกแก้วดื่มเหล้าแล้วเข้าไปนิดเธอพอสะกิดเอาไว้ เลยไม่งานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ย
เฮ้ย โอ้
โอ้โห
คืนไปยิงเซ็ง
ยกว่าจะจบได้
ที่ผ่าเดี๋ยวก็หัวแตก
เมียบนยิงเยงเมียบนยิงเยงว่าง่วงนอน
ไปเร็ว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 
ชะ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 
เอาแล้ว
เอาเพลงเร็วๆสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเบาเสียงให้นะ อ่ะหมากัดครับหมากัด เอาหมากัดครับ
เดี๋ยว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  มึงคุยกับใครอ๋อมึงคุยกับใคร แป๊บนึงเปลี่ยน มา
น้องโยนน้องโยนเต้นท่าพี่แจ็คนำชัยได้ไหม ไม่ได้โอ้โหไม่มีใครเต้นเดี๋ยวให้หัวหน้าเต้น ขอท่าพี่แจ็คนำชัยหน่อยฮะหัวหน้า
ผมไม่ถนัด
โอ้โหไม่ถนัดด้วย
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา
ไอ้ยไอ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
โอมาเถิดนะ
ไอ้โอ้พี่แจ็คพี่แจ็ค
ก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
โอ้ โอ้พี่แจ็ค
อาต่างวงละกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนจะนึกรำคาญก็เลยสายใจที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยเพื่อนมันโผล่หัวเข้าไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเห่าให้รีบออกมาไวๆ
เป็นไง
น้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
กันอะไรอะ
กัดตรงไหนจ๊ะ
ขาของพี่ได้ ของพี่ได้เขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็รีบพี่เลยเอาไม้ทิ่ม
ทิ่มตรงไหน
ตามามันไปมามันไปแม่มาของเธอมันช่างโดดเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
ปลายอะไรจ๊ะ
ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยตาทุมากัด ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม ขาผมว่าแท้กูกูเสียวเนี่ยโอมาเถิดนะก็ไรแม่มาโอมา
เถิดนะ ก็ได้แม่
ชนะ
เถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ก็ได้แม่มา ขยับ
ขยับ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 เข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา
ขยับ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 
เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีเพื่ออยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหน
ที่ผาย
ว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญพี่เอกมัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็บก็เลยมิดอดไป
เอกชัย
ของมันของมัน ของมัน
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาโอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
ขยับ
โอมาเถิดนะ
โอมาชนะก็ได้แม่มา
ก็ไรแม่มา โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ขยับขยับ
ขยับ
ขยับขยับขยับ
ขยับขยับขยับ เข้ามาไวไว โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาโอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆ โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา
เฮียเฮีย
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าก็เลยไม่น่านวลใหญ่คนใดท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว ไว
โอ้โหนี่ใช้เสียงมาสี่สิบกว่าวันเสียงยังดีอยู่เลยนะหัวหน้า
ขอบคุณครับ ครับผมวันนี้จนถึงวันนี้วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับสี่สิบห้าวันเต็มๆนะครับ
ครับเสียงยังดีอยู่
หัวหน้าแล้วที่นี้เราแสดงกันถึงวันที่เท่าไหร่ฮะ
เอ่อแค่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับวันนี้สิบห้าแล้วก็สิบหก สิบเจ็ด
ฝาก
สิบแปด สิบเก้านะครับหยุดวันจันทร์อังคารนะครับ
จันทร์อังคารครับ
ฝากศิลปินใหม่ไปด้วย
ครับผมน้องแปงแปงนะครับ
ครับในเมื่อวันนี้มาวันแรก
ครับผม
ให้กล่าวขอบคุณนะ
อ่ะ ครับวันนี้ ก็ฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะอ่ะเดี๋ยวฟังคำคมจากผมแล้วก็กลับไปนอนฝันดีนะฮะ
ไปด้วยนะครับ
ความรักก็เปรียบเหมือนนุ่น ถ้าเสื้อผ้าฉุนให้นึกถึงเครื่องซักผ้าขอบคุณครับ
เขาเลิกกันแล้วเหรอ
ในก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้ผมแล้วก็ศิลปินในทีมงานนะครับทั้งด้านหน้าเวทีแล้วก็ชาวไลฟ์สดนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันในทุกค่ำคืนที่เราแสดงเลยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับตื่นมารับเงินล้านมีเงินเฮงๆปังๆนะครับช่วงนี้
เฮ้ยเราขยับมาแล้วเราขยับมาแล้ว
หมดเวลาทำการแสดงนะครับผมเดี๋ยวให้ลิเกไปทิ้งขยะก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับพรุ่งนี้หวยออกป่ะ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับแปดเจ็ดนะครับผม
ถูกหวย
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ผมดีป่ะ สี่เก้าห้านะครับพรุ่งนี้สี่เก้าห้าครับผม
สามตัวสี่เก้าห้า
ครับผม
สามตัวนี้ไปตัดเอาเองนะ
ผมขอ ผมขอเจ้าเจ้าที่ที่นี่มานะครับเมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับสี่เก้าห้าครับพรุ่งนี้
เฮ้ยเฮ้ยคนดูในไลฟ์สด
ครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมาก
ไปตัดเอาเองนะฮะสี่เก้าห้านะฮะ